ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ 4756 ถึง 4759 เมื่อพูดถึงการทำงาน การแสดงออกของลางหงจุนค่อนข้างไม่เป็นธรรมชาติ พูดให้ถูกคือ เขาซึ่งเดิมภูมิใจนัดฐานะของตนเองในฐานะนักเรียนสาธารณะ จู่ๆก็รู้สึกด้อยกว่าเล็กน้อยเมื่อกล่าวถึงการไปทำงานในเม็กซิโก เย่เฉินตระหนักดีถึงการเปลี่ยนแปลงของเขาเป็นอย่างดีบวกกับความจริงที่ว่าเขาเปลี่ยนงานมาหลายปีติดต่อกัน และรายได้ของเขาลดลงเรื่อยๆ และเขาก็ตกงานเพียงปีกว่าเขาเดาได้เลยว่าเขาถูกบังคับให้ไปเม็กซิโกครั้งนี้อย่างแน่นอน ทางเลือกของชีวิตที่กำพร้า ดังนั้นเขาจึงถอนหายใจเบาๆ และพูดว่าดูจากรูปลักษณ์ของคุณพี่ชาย การไปทำงานที่เม็กซิโกคงช่วยอะไรไม่ได้ จริงๆแล้วฉันก็เหมือนกับคุณ ฉันไม่อยากไปเม็กซิโกเว้นแต่ฉันต้องไปหลัง หงจุนถามเขาด้วยความสงสัยคุณจะทำอะไรในเม็กซิโก เย่เฉินพูดอย่างไม่ใส่ใจ ฉันยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้ แต่วีซ่าของฉันในสหรัฐอเมริกากำลังจะหมดอายุ เดิมทีฉันต้องการจะลงไปคุยเรื่องนี้ก่อน แต่เมื่อเร็วๆนี้สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกำลังสืบสวนเรื่องผิดกฎหมาย อพยพแน่นแฟ้นมาก เวลาเพิ่งถูกเนรเทศ ฉันจึงคิดที่จะออกจากสหรัฐอเมริกาก่อนที่วีซ่าจะหมดอายุหลัง หงจุนถามอย่างลึกลับว่า ถ้าคุณไม่สามารถเข้ากันได้ในสหรัฐอเมริกา คุณสามารถกลับไปที่จีนได้ แม้ว่าสภาพแวดล้อมภายในประเทศจะไม่ดีเท่ากับของสหรัฐอเมริกา แต่ก็ดีกว่าของเม็กซิโกมาก เย่เฉินพูดอย่างเขินอายเล็กน้อย บอกตามตรง ฉันออกมาเพราะว่าฉันไม่สามารถอยู่ในประเทศได้อีกต่อไป ฉันเป็นหนี้เงินจำนวนมากในประเทศมาก่อน ถ้าฉันกลับไปตอนนี้ ฉันอาจจะต้องถูกจับเมื่อ ลาง หงจุน ได้ยินเรื่องนี้ เขาก็ยิ้ม และพูดว่าคุณยืมเงินเพื่อหนีเหรอเฮเย่เฉินเยาะเย้ย และพูดอย่างเขินอายว่าฉันยืมเงินมามากเกินไปหน่อย ประกอบกับการจัดการที่แย่ การขาดดุลนั้นมากไปหน่อย และฉันไม่สามารถจ่ายคืนได้ ฉันจึงขอแค่ออกมาก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงไฟแก่ขณะที่เขาพูดอย่างนั้น เย่เฉินถามอย่างสงสัย พี่ชาย ในเมื่อตอนนั้นคุณเป็นนักเรียนสาธารณะ คุณต้องมีพรสวรรค์ระดับสูง ทำไมคุณถึงยังไปสถานที่อย่างเม็กซิโก เมื่อเทียบกับสหรัฐอเมริกา มันคือหนึ่งเดียว วันละนิด ลาง หงจุน กล่าวด้วยสีหน้าอ้างว้างว่าไม่ ฉันแก่แล้ว ในประเทศอย่างสหรัฐอเมริกา หากคุณยังไม่ได้รับอิสรภาพทางการเงินก่อนอายุ 35-40 ปี คุณน่าจะถูกนายทุนกำจัด แม้จะมีประสบการณ์ทำงานมาแล้วรวยจะทำอย่างไรดี หนุ่มเงินเดือน1 ใน 4 หรือ1 ใน 5 ของเงินเดือนคุณ แล้วยังกล้าทำงานหนัก คนเดียวไม่เก่งเท่าคุณอีก2 คน รวมกันดีกว่าคุณใช่ไหม 3 คนรวมกัน ยังคง คุณสามารถถืองานนั้นได้หรือไม่ หลังจากพูดแล้ว ลาง หงจุน ก็ถอนหายใจอีกครั้ง ถ้าคุณเป็นคนไอทีอย่างเรา ก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆออกมาเสมอ พนักงานที่มีอายุมากกว่าของเราไม่ค่อยเก่งในการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆเหมือนกับคนหนุ่มสาว ถูกกำจัดเย่เฉินพยักหน้า และถามโดยแสร้งทำเป็นสงสัยเนื่องจากพี่ชายของฉันทำงานด้านไอที ฉันเกรงว่าฉันจะไม่พัฒนาไปมากกว่านี้ถ้าฉันไปที่ที่อย่างเม็กซิโก หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรม หรือไม่หลัง หงจุน ถอนหายใจ โบกมือ และพูดว่าเฮ้ ลืมมันไปเถอะ ไม่มีอะไรมากไปกว่าการกินข้าว ไม่ต้องพูดถึงมันเมื่อเห็นว่าเขาไม่เต็มใจจะพูด เย่เฉิน ก็ไม่ถามอะไรมากสักพัก ในเวลานี้ เที่ยวบินได้เริ่มขึ้นแล้ว และทั้งสองก็เดินผ่านประตูทีละคน และเดินไปที่ห้องโดยสาร ลาง หงจุน เลือกที่นั่งริมหน้าต่างให้ตัวเอง ที่นั่งหมายเลข 39A เขาเดินไปข้างหน้า เย่เฉิน หลังจากมาถึงที่นั่งแล้ว เขาก็หยุดและยัดกระเป๋าเดินทาง และกระเป๋าสะพายไหลเข้าไปในช่องเก็บสัมภาระก่อนจะเบียดเสียดกันเข้าไปในที่นั่งของเขา และเย่เฉินหยิบ boarding pass และทำท่าตรวจสอบหมายเลขที่นั่ง และอดไม่ได้ที่จะพูดพึมพำ 39B 39B นี้อยู่ที่ไหน ขณะที่เขาพูด เขาก็เงยหน้าขึ้น และเหลือบมองที่ลาง หงจุน แสร้งทำเป็นประหลาดใจโอ้ พี่ชาย โชคชะตา ที่นั่งของฉันอยู่ข้างคุณจริงเหรอหลัง หงจุน รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเช่นกัน ฉันเป็นเพื่อนร่วมชาติ ตอนที่ฉันเข้าแถวขึ้นเครื่องบินตอนนี้ ฉันเป็นคนละคนกัน ฉันไม่ได้คาดหวังว่าหลังจากขึ้นเครื่องบินแล้ว ที่นั่งของทั้งสองจะอยู่ข้างๆกันจริงๆ นั่นเป็นชนิดของชะตากรรม ดังนั้น ลาง หงจุน ไม่ค่อยแสดงรอยยิ้มที่จริงใจ และพูดอย่างรวดเร็ว โอ้นี่เป็นชะตากรรมจริงๆ มาเถอะนั่งลงเย่เฉิน พยักหน้า และหลังจากเก็บกระเป๋าเดินทางแล้ว เขานั่งถัดจากลาง หงจุน และพูดด้วยรอยยิ้มว่าดูเหมือนว่าจะมีคนคุยอยู่นะทริปนี้ ลาง หงจุน ยังละทิ้งการป้องกันเดิมของเขาต่อ เย่เฉิน และถามเขาด้วยความสงสัย ยังไงก็ตาม พี่ชายคุณกำลังจะไปเม็กซิโกครั้งนี้คุณมีคนรู้จักบ้างไหมเย่เฉิน ยิ้มอย่างไม่เป็นทางการ มีคนรู้จักไหม ฉันแค่ไปรอบๆและดูว่ามีธุรกิจที่เหมาะสมที่จะทำหรือไม่ฉันจะทำถ้ามีและฉันจะกลับไปถ้าไม่มีหลังหงจุนถามด้วยความสงสัยคุณไม่กลัวว่าเจ้านี่จะตามหาคุณเมื่อคุณกลับไปเหรอเย่เฉินโบกมือของเขาหัวเสียแก่เกินไปแล้วดินเหลืองที่ไม่ถูกฝังอยู่ที่ไหนแล้วหาที่ที่จะปักหลักก่อนบางทียังมีโอกาสที่จะกลับมาอีกเมื่อชำระหนี้หมดแล้วบางทีฉันอาจจะกลับบ้านได้ในเสื้อผ้าที่ดีด้วยคำพูดนั้นเย่เฉินมองไปที่ลางหงจุนและถามอีกครั้งว่ายังไงก็ตามพี่ชายคุณทำงานอะไรในเม็กซิโกมีวิธีใดบ้างที่จะแนะนำให้พี่ชายของฉันรู้จักฉันเหรอหลังหงจุนถอนหายใจและหัวเราะกับตัวเองฉันไม่มีทางตราบใดที่ยังมีทางพี่ชายฉันจะไม่ทิ้งภรรยาและลูกๆไปสถานที่ผีในเม็กซิโกหลังหงจุนพูดลดเสียงลงและพูดกับเย่เฉินว่าฉันจะบอกคุณจากก้นบึ้งของหัวใจสถานที่นี้ในเม็กซิโกในภาษาจีนเป็นสถานที่วิสามัญฆาตกรรมทำไมประธานาธิบดีถึงใช้เงินเป็นจำนวนมากในเรื่องนี้สร้างกำแพงชายแดนหรือแค่ต้องการควบคุมการเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายและการลักลอบขนยาเสพติดที่นั่นใครเป็นคนอเมริกันที่ดีมาที่นี่เย่เฉินพยักหน้าและถามด้วยความสงสัยพี่ชายคุณพูดถึงเรื่องนี้มานานแล้วและไม่ได้บอกว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ลางหงจุนไม่ได้ปกปิดตัวเองอีกต่อไปและพูดอย่างจริงจังว่าบอกความจริงพี่ชายครั้งนี้ฉันไปเม็กซิโกเพื่อไปเป็นทหารเรือเย่เฉินถามอย่างสงสัยคุณกำลังล่องเรืออยู่หรือเปล่าใช่หลังหงจุนพยักหน้าและพูดว่าเพื่อนของแม่ฉันแนะนำตัวเขาบอกว่าเงินเดือนค่อนข้างดีคุณสามารถทำเงินได้หลายหมื่นหรือหลายแสนดอลลาร์ต่อปีแต่มันเป็นแค่งานหนักนิดหน่อยเย่เฉินขมวดคิ้วเล็กน้อยสงสัยว่าจุดประสงค์ของเหมยอยู่เจินที่อยู่เบื้องหลังการใช้หน้ากากของกะลาสีเพื่อหลอกลวงลางหงจุนคืออะไรแต่อย่างน้อยก็มีสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคนโหดเหี้ยมเช่นเหมยอยู่เจินไม่สามารถหลอกให้ลางหงจุนกลายเป็นลูกเรือได้เย่เฉินทำหน้าบึ้งแล้วพูดว่าพี่ชายคุณเป็นนักเรียนชั้นยอดอยู่แล้วการไปทะเลเพื่อเป็นลูกเรือนั้นด้อยกว่าเล็กน้อยพูดความจริงคุณอาจกลับไปประเทศจีนเพื่อพัฒนาประเทศเช่นกันการพัฒนาเป็นไปอย่างรวดเร็วคุณจะพบทางออกที่ดีได้อย่างแน่นอนลางหงจุนตกใจและถอนหายใจ ไม่ใช่ว่าฉันไม่ได้คิดเกี่ยวกับมันแต่บางครั้งฉันก็ช่วยตัวเองไม่ได้ญาติเพื่อนและอดีตเพื่อนร่วมชั้นทุกคนรู้ว่าฉันอพยพมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกาตั้งแต่เนิ่นๆและฉันพาแม่เฒ่าไปอเมริกาด้วยอเมริกาก็สุขสันต์หลายปีมานี้เขาบอกว่าครอบครัวเราไม่ใช่แค่อิจฉาแต่ยังอิจฉาด้วยถ้ากลับไปจีนเพื่อพัฒนาช่วงนี้อาจจะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรลับหลังฉันเมื่อเย่เฉินได้ยินสิ่งนี้เขาก็ยิ้มเล็กน้อยและพูดอย่างเฉยเมยพี่ชายอย่าคิดว่าฉันอายุน้อยกว่าคุณแต่มันเป็นเรื่องใหญ่ฉันเห็นมันดีกว่าคุณหน้าตาเป็นภรรยาลูกๆพ่อแม่และทุกคนในครอบครัวคุณไม่แคร์หรอกจนกว่าคุณจะแต่งตัวให้อบอุ่นคุณต้องหาเลี้ยงครอบครัวตอนนี้แล้วทำไมคุณถึงสนใจคุณช่วยหน้าคุณด้วยการไปเม็กซิโกในฐานะลูกเรือได้ไหมหลังหงจุนพูดด้วยท่าทางเขินอายบอกความจริงกับพี่ฉันรู้สึกผิดเกี่ยวกับบ้านเกิดเมืองนอนมาหลายปีแล้วอย่ามองว่าฉันเป็นพลเมืองอเมริกันและถือหนังสือเดินทางอเมริกันแต่ฉันจำไว้เสมอในใจฉันที่มาตุภูมิปลูกไว้ฉันคือมาตุภูมิที่ส่งเงินมาเรียนฉันทนต่อการยั่วยวนจากภายนอกไม่ได้และฉันล้มเหลวในความไว้วางใจของมาตุภูมิคุณบอกว่าถ้าฉันเป็นเช่นพวกเขาฉันจะเป็นชายร่างใหญ่อย่างผู้ประกอบการหรือผู้บริหารที่ติดอันดับฟิวเจอร์ 500 ฉันยังเต็มใจที่จะนำเงินและเสื้อผ้ามาที่บ้านเกิดของฉันบริจาคเงินให้กับโรงเรียนเก่าของฉันและตั้งกองทุนทุนการศึกษาเพื่อช่วยเหลือพวกเขาเด็กที่อ่านไม่ออกซึ่งถือได้ว่าเป็นการชดใช้เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ตากองลางหงจุนกลายเป็นสีแดงและเขาพูดอย่างเศร้าว่ากุญแจสำคัญคือฉันไม่เป็นไปตามความคาดหวังของฉันฉันทรยศต่อแผ่นดินเกิดก่อนไม่ได้และตอนนี้ฉันไม่สามารถออกไปไหนได้ดังนั้นฉันจะกลับไปขอให้มาตุภูมิอยู่ข้างหลังเมื่อเห็นใบหน้าของลางหงจุนเต็มไปด้วยความละอายความประทับใจของเย่เฉินที่มีต่อเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อยเดิมทีคิดว่าเขาเป็นเพียงคนเห็นแก่ตัวที่โลภในความรุ่งโรจน์และความมั่งคั่งแต่เมื่อมองดูตอนนี้เขายังคงมีมโนธรรมในใจอยู่บ้างและตัวลางหงจุนเองก็ไม่ได้พูดคำที่จริงใจเหล่านี้กับใครตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาไม่คิดว่าเขามีชะตากรรมที่ยิ่งใหญ่กับเย่เฉินและเขาสามารถปล่อยให้เขาพูดคำที่ซ่อนอยู่ลึกที่สุดในหัวใจของเขา เขาแค่เก็บคำพูดเหล่านี้ไว้ในใจนานเกินไป และเขาไม่เคยถมน้ำลายออกมาแต่เขาไม่พบคนที่เหมาะสมที่จะคุยด้วยดังนั้นเย่เฉินจึงปลอบโยนเขาและกล่าวว่าแผ่นดินมาตุภูมิอดทนต่อลูกๆของตนมาโดยตลอดหลังจากที่กวนหยางเจ้ากลับไปหลายปีแล้วมาตุภูมิก็โอบรับไว้อย่างเปิดเผยเสมอสำหรับแผ่นดินแม่ไม่ใช่เรื่องของส่งคนเก่งไปศึกษาต่อไปเรื่อยๆไล่ตามทุกคนกลับไปรับใช้มาตุภูมิหลังจากเรียนจบได้แต่ตราบใดที่คนส่งออกไปบางส่วนเต็มใจที่จะกลับไปก็คุ้มค่าที่จะทำส่วนนั้นแผลตรงกลางเป็นเรื่องปกติมันเป็นแค่การสูญเสียหลังจากหยุดชั่วคราวเย่เฉินก็พูดอีกครั้งมันเหมือนกับการใช้กล่องโฟมเพื่อขนส่งน้ำแข็งไม่ว่าคุณจะห่อน้ำแข็งแน่นแค่ไหนน้ำแข็งบางส่วนก็จะละลายออกไปในระหว่างการขนส่งแต่ไม่เป็นไรขนส่งน้ำแข็งกล่าวว่าตราบใดที่ยังมีน้ำแข็งเหลืออยู่เมื่อไปถึงที่หมายความพยายามเหล่านี้มีความสำคัญในทางปฏิบัติหลังหงจุนสะดุ้งเล็กน้อยจากนั้นพยักหน้าเบาๆและพูดในปากของเขาว่าจริงๆแล้วเราถูกดึงดูดโดยโลกที่เต็มไปด้วยสีสันของตะวันตกในตอนนั้นและเรารู้สึกเสมอว่าเวทีที่นี่ใหญ่กว่าและเราสามารถเล่นด้วยตัวเองได้ดีขึ้นในความจริงเราไม่ได้ลืมมาตุภูมิจริงๆนะแต่ทุกคนก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังถ้าเข้ากันได้ดีก็จะกลับไปรับใช้แผ่นดินแม่ร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งก็แค่มีคนอย่างฉันอยู่เรื่อยฝูงชนก็ค่อยๆหายไปเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ลางหงจุนพูดทั้งน้ำตาฉันอยากรับใช้มาตุภูมิจริงๆแต่ตอนนี้ฉันไม่สามารถแม้แต่จะเลี้ยงแม่ของตัวเองได้เธออายุ70แล้วและยังต้องทำงานร้านอาหารจีนเพื่อทำเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวฉันอ่านหนังสือมาหลายปีเรียนรู้เทคโนโลยีมากมายและเขียนโค้ดมากมายแต่สุดท้ายฉันต้องทำงานเป็นคนเดินเรือหาเลี้ยงครอบครัวฉันจะเผชิญหน้าได้อย่างไรกลับจีนเย่เฉินถามเขาว่าคุณเข้าใจงานของนักเดินเรือไหมหลังหงจุนส่ายหัวและพูดว่าฉันรู้แค่ขั้นตอนการทำงานทั่วไปแต่ฉันไม่รู้วิธีการทำงานเฉพาะฉันอาจจะแค่ไปทำธุระบนเรือเพราะยังไงฉันก็เพิ่งมาใหม่ฉันยังเรียนอยู่สิ่งสำคัญที่สุดในงานนี้คือการทำงานหนักบางคนกลับบ้านไม่ถึงปีครึ่งมาเวนเย่ถามอีกครั้งแล้วคุณคิดว่าคุณเหมาะที่จะเป็นลูกเรือหรือไม่ลางหงจุนส่ายหัวอีกครั้งบอกตามตรงฉันอยู่ในเทคโนโลยีการสื่อสารถ้าคุณอยากถามฉันว่าจะหาตำแหน่งของสินค้าได้อย่างไรวิธีหลีกเลี่ยงอุปสรรคและวิธีติดต่อแผ่นดินผ่านดาวเทียมฉันสามารถบอกคุณได้ 2 หรือ 3 แต่คุณให้ฉันเป็นลูกเรือเถอะ ฉันสับสนจริงๆ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโครงสร้างพื้นฐานของเรือเป็นอย่างไร ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันจะเมาเรือ หรือไม่เมื่อฉันขึ้นเรือหลาง หงจุน กล่าวด้วยอารมณ์ แต่ไม่มีทางสำหรับชีวิตเย่เฉิน คุยกับหลาง หงจุน เป็นเวลานาน และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับอดีตของหลาง หงจุน หลาง หงจุน เคยเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ เมื่อคนอื่นเพิ่งได้หนังสือเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เขาก็ได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยที่สำคัญแล้ว ในขณะที่คนอื่นกำลังเตรียมสอบสระเอเข้าสระอิทยาลัย เขาได้ไปต่างประเทศแล้วในฐานะนักเรียนสาธารณะ คนหนุ่มสาวในเวลานั้นก่อนที่จะมาที่สหรัฐอเมริกามีใจที่ไม่เต็มใจ ในเวลานั้นมันใกล้เคียงกับยุคทองของการพัฒนาอย่างรวดเร็วของซิลิคอนแวลลีย์และอินเทอร์เน็ตที่เปลี่ยนแปลงโลก ลาง หงจุน เห็นว่าเหมือนเขา จาง เฉาหยาง ผู้ซึ่งศึกษาในสหรัฐอเมริกาเช่นกันกลับมาที่ประเทศจีน และก่อตั้ง โซฮูเขาก็เห็นหลี่ ยานาหง ซึ่งเรียนที่สหรัฐอเมริกาด้วย และกลับไปสภาคองเกรสเพื่อพบไปตู้ นอกจากนี้ เขายังเห็นผู้สูงอายุและผู้สูงอายุจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาเพื่อการพัฒนา ในกระบวนการของการพัฒนาอินเทอร์เน็ตแบบระเบิด กลายเป็นคนรวยทีละคน บางคนกลายเป็นประธานของบริษัทจดทะเบียน มูลค่ากว่า 100 ล้านเหรียญสหรัฐ ในขณะที่คนอื่นๆกลายเป็นคู่ค้าทางธุรกิจ ตีระฆังในตลาด แนสแดกและมีมูลค่าหลายสิบล้านดอลลาร์ในชั่วข้ามคืน เขายังเห็นรุ่นพี่และรุ่นพี่หลายคนที่เรียนการเงิน หลังจากเรียนจบ พวกเขาก็เข้าสู่ธนาคารเพื่อการลงทุนของวอลล์สตรีท หลังจากสำเร็จการศึกษา พวกเขาได้รับเงินเดือนสูงหลายแสนหรือหลายล้าน ที่เจ๋งกว่านั้นคือพวกเขาทั้งหมดมีเงินหลายสิบล้าน หรือกระทั่งมากกว่ากองทุนร่วมลงทุนมูลค่า 100 ล้านเหรียญสหรัฐ บางครั้งสามารถตัดสินใจโครงการลงทุนมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ได้ด้วยอาหารมื้อเดียว หลังจากนั้นเขายังเห็นรุ่นพี่และรุ่นพี่ที่โดดเด่นหลายคนซึ่งกลับจีนด้วยทุนจากบริษัทร่วมทุนของอเมริกาเพื่อลงทุนในบริษัทดาราจำนวนมากที่จะมีชื่อเสียงในจีนในอนาคต ไม่เพียงแต่ช่วยให้บริษัทเหล่านั้นกลายเป็นอันดับต้นๆของโลก แต่ยังช่วยให้ธนาคารเพื่อการลงทุนของพวกเขาทำกำไรได้มหาศาล และพวกเขายังได้รับชื่อเสียงและโชคลาภมาทีละคน และบางคนก็ถูกมองว่าเป็นนักลงทุนที่ดีที่สุดที่ได้ตีพิมพ์หนังสือและสร้างชีวประวัติและมีชื่อเสียงขึ้นมา สิ่งที่ฉันเห็นและได้ยินกระตุ้นลางหงจุนอย่างลึกซึ้งเขาไม่ต้องการกลับไปทำงานเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจหรือข้าราชการหลังจากสำเร็จการศึกษาในสหรัฐอเมริกาทีละขั้นตอนนอกจากนี้เขาต้องการที่จะเป็นเหมือนคนเหล่านั้นบริษัทหรือลงทุนในกลุ่มบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างไรก็ตามในทุกอุตสาหกรรมช่องทางสำหรับผู้มีความสามารถระดับสูงนั้นแคบมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมานักเรียนต่างชาติหลายล้านคนที่อยู่ในระดับหัวกะทิมีไม่ถึง 200-300 คนที่สามารถกลายเป็นคนที่ดีที่สุดได้อย่างแท้จริงเพราะยุคไหนที่คนเก่งต้องมีเวลาสถานที่และคนที่ใช่ไม่ใช่คนที่ทำงานหนักและสามารถปีนขึ้นไปด้านบนได้แน่นอนนี่เป็นกรณีของลางหงจุนเขาอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาด้วยความฝันแต่ความเป็นจริงยังคงโบกไม้ใหญ่ให้เขาในช่วง 2-3 ปีแรกของการเรียนที่สหรัฐอเมริกาเขายังคงมีอุดมคติอยู่ในใจแต่ไม่นานนักที่จะเริ่มวิ่งไปรอบๆเพื่อหาเลี้ยงชีพและค่อยๆกลายเป็นเรื่องปกติขณะที่ลางหงจุนและเย่เฉินพูดคุยกันมากขึ้นเรื่อยๆและในขณะที่เขาเปิดเผยมากขึ้นเรื่อยๆคนทั้งหมดของเขาฉันไม่รู้ว่ามันเริ่มต้นเมื่อไหร่ก็เต็มไปด้วยน้ำตาเมื่อเห็นว่าเครื่องบินกำลังจะลงจอดเย่เฉินก็ยื่นกระดาษทิชชู่ให้เขาและพูดว่าพี่ชายเม็กซิโกไม่เหมาะกับคุณเมื่อเครื่องบินลงจอดซื้อตั๋วแล้วกลับไปหลังหงจุนส่ายหัวและพูดว่าฉันจะทำอะไรเมื่อฉันกลับไปจะต้องขายบ้านขณะที่เขาพูดอย่างนั้นเขาพูดอย่างหนักแน่นว่าฉันสามารถหาเงินได้หลายหมื่นเหรียญต่อปีในฐานะลูกเรือและฉันสามารถแก้ปัญหาทางการเงินของครอบครัวได้ดังนั้นฉันต้องขบฟันและพากเพียรเมื่อเห็นการแสดงออกที่แน่วแน่ของเขาเย่เฉินก็รู้สึกว่าแผนก่อนหน้าของเขาดูเหมือนจะต้องการการปรับเปลี่ยนบางอย่างเดิมทีเขาวางแผนที่จะปล่อยให้ผู้คนในวังว่านหลงปล้นลางหงจุนล่วงหน้าหาที่ล็อกมันจากนั้นปล่อยให้ลางหงจุนเป็นอิสระหลังจากที่เขาได้ตรวจสอบสิ่งทั้งหมดและถอนรากถอนโคนเหมยอยู่เจินและผู้คนที่อยู่เบื้องหลังเธอในเวลานั้นเขาอยากจะไปที่ไหนและต้องการทำอะไรมันไม่เกี่ยวอะไรกับเขาเลยท้ายที่สุดเขาอาจช่วยชีวิตของเขาไว้ได้ซึ่งถือได้ว่าเป็นการสร้างของเขา แต่ตอนนี้เย่เฉินพบว่าต้องเผชิญหน้ากับชายวัยกลางคนที่เกือบจะหมดหวังกับชีวิตและพยายามดิ้นรนในสถานการณ์ที่สิ้นหวังการทำเช่นนี้เพียงทำลายความหวังเล็กๆที่เขามีต่อชีวิตในตอนนี้เมื่อเขากลับมาที่สหรัฐอเมริกาหลังจากสัญญาณเตือนภัยที่ผิดพลาดแม่แก่ของเขาจะยังคงทำงานในร้านอาหารนั้นต่อไปในขณะที่ภรรยาและลูกๆของเขายังไม่มีที่ไปแม้แต่บ้านกำบังของพวกเขาก็อาจถูกธนาคารเอาคืนได้ดังนั้นแทนที่จะพาหลางหงจุนไปด้วยจะดีกว่าสิ่งใดรอเขาอยู่ข้างหน้าให้เขาได้สัมผัสด้วยตัวเขาเองบางทีหลังจากที่ฝุ่นผงหมดลงประสบการณ์นี้จะช่วยให้ชายวัยกลางคนที่สับสนและน่าสงสารคนนี้หาทางกลับได้ขอบคุณที่ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไป